ลมหายใจนี่ไม่น่าสนใจเลยนะ ไม่น่าตื่นเต้น ไม่มีอะไรดึงดูดเลย มันจึงเป็นอารมณ์กรรมฐานที่ดี เพราะอะไรที่มันง่ายๆ ชวนดูชวนสนใจน่าตื่นเต้นนะ <laughs> มันก็ไม่ได้กำไรทางธรรมเลย มีแต่ปล่อยตามกระแส แต่การปฏิบัติธรรมเราต้องทวนกระแส ทวนกระแสความเคยชิน สิ่งที่สำคัญ ในการภาวนาในแต่ละครั้ง ก็คือฉันทะ ความพอใจความกระตือรือร้นในการภาวนา ถ้าขาดตัวนี้แล้วก็ไม่ได้ผลละ เราต้องเช็คดูทุกครั้ง ที่เรานั่ง มีความพอใจในการภาวนาไหมมีความสนใจมีความกระตือรือร้นไหม ถ้าไม่มีแล้วอย่าไม่ต้องดูลมหายใจหรอก ให้มาคิดทบทวน ถ้าเรา ทำบ่อยๆ เราก็จะสังเกตตัวเองว่าคิดอย่างไร พิจารณาทำข้อไหนประเด็นไหน จึงแบบรู้สึก มีกำลังใจ ทีนี้ข้อหนึ่งนะที่อาตมา จะคิดก็คือ ทุกข์เกิดเพราะกิเลสใช่หรือเปล่า ทุกข์ดับเพราะกิเลสดับ ใช่หรือเปล่า ถ้าใช่แล้ว เราจะดับกิเลสอย่างไร ในชีวิตประจำวันก็มีสิ่งแวดล้อมที่เป็น อุปสรรคขัดขวางเยอะ แต่การนั่งสมาธิ ในการเจริญสติให้เป็นสมาธิเพื่อปัญญา เป็นกิจกรรม ที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ออกแบบ หรือว่า กำหนดไว้นี่แหละคือวิธี ที่ดีที่สุด เพื่อจะทำงาน ที่จะนำไปสู่ผลที่เราต้องการ นั้นถ้าทุกข์ดับเพราะกิเลสดับ และการนั่งสมาธิเป็นวิธีที่ดีที่สุดตรงที่สุดเข้มข้นที่สุด เพื่อการระงับกิเลส ทำไมเราจึงขี้เกียจนั่งสมาธิ ทำไมเราจึงไม่ค่อย ตื่นเต้นในการนั่งสมาธิ ทีนี้การนั่งสมาธิสิ่งที่ ต้องระวัง คือการเพ่ง จะเพ่ง ลมหายใจมาก จะเครียด เราจะไม่ได้ผล หรือถ้าจิต สงบจะสงบแบบ อวิชชาแบบ เบลอๆหรือว่า ทื่อๆ ความมันไม่มีความคมชัด ไม่มีความผงใสเบิกบาน ไม่มีความ คล่องแคล่ว คุณสมบัติของสมาธิ ก็ฟังแล้วมัน ถ้าไม่คนไม่เคยทำก็จะไม่เข้าใจแต่คนทำก็เข้าใจ ว่า มีความมั่นคง และ ความ คล่องแคล่ว ความว่องไวในขณะเดียวกัน เรียกว่ามีอาการที่เรียกว่ากัมมเนียว กัมมเนียวก็คือพร้อมที่จะทำงาน คือ พิจารณาไตรลักษณ์ จะมีความพร้อม มีความผ่องใส มีกำลัง รู้มีตัวรู้อยู่ ด้านสัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐิต่างกันยังไง ตอบได้ง่ายที่สุดคือตัวรู้ รู้ตัวนี่สำคัญ รู้ตัวสำคัญกว่าสงบหรือไม่สงบ หลังจากนั่งสมาธิ30 นาทีคือการ ฝึกตัวรู้ ฝึกให้ตื่นรู้30 นาที ไม่ใช่ฝึกเพื่ออยากจะให้สงบจะให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้ เราเน้นที่ตัวการกระทำ ไม่ได้เน้นไม่ได้ย้ำที่ผลการกระทำ ถ้าจิตอยู่ที่ผลการกระทำมากเกินไปก็จะเป็นตัณหา ถ้าอยู่ที่การกระทำตัวการกระทำ คุณภาพของการกระทำ ก็กลายเป็นฉันทะ ซึ่งนำไปสู่วิริยะจิตตะวิมังสาเป็นอิทธิบาท เป็นทางไปสู่ความสำเร็จ แต่สิ่งท้าทายก็คือทำยังไงเราจึงจะได้สร้าง ความสัมพันธ์ ระหว่างจิตตัวรู้ กับลมหายใจซึ่งรู้ ในลักษณะที่จิต ตื่นรู้ ต่อเนื่อง ทำยังไงจิตจึงจะพอใจกับงาน พอใจอยู่กับลมหายใจ มากกว่าที่จะ ชอบอยู่กับความทรงจำหรือความคิด ที่สังเกต คือทุกครั้งที่จิตเผลอไป ไม่ว่าสิ่งที่คิด จะแตกต่างกันอย่างไร พร้อมกับความคิดนั้น จะต้องมี ความสุข อ่อนๆ จะต้องมีความยินดี ในความคิด สุขเวทนา กับนันที่ความเพลิน อยู่ใน นิวรณ์ อยู่ในสิ่งที่ ดึงจิตออกจากงานออกจากลมหายใจเป็นสิ่งที่ต้องพยายามรับรู้รับทราบ ตราบใดที่เรายังพร้อมจะยินดีในความทรงจำ พร้อมจะยินดีในความคิดปรุงแต่ง ก็จิตก็คง ไม่เป็นอิสระจากอารมณ์ได้เลย นั่นจะอยู่กับลมหายใจก็มี อุบายกุศโลบาย หลายอย่างซึ่งเราสามารถเลือก ให้เหมาะกับตัวเอง อย่างเช่นการใช้คำบริกรรมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ด้วยการนับลมหายใจ วิธีนับลมหายใจ ขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่าหายใจเข้าแล้วก็นับหนึ่งหายใจออกหนึ่ง หายใจเข้าสองหายใจออกสอง หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้า ถ้าไม่เผลอเลยได้ถึงห้าห้าก็เริ่มต้นใหม่ หายใจเข้าหนึ่งหายใจออกหนึ่ง สองสองสามสามสี่สี่ห้าห้าหกหก ถ้าได้1 ถึง 5ไม่เผลอเลย1 ถึง 6ไม่เผลอเลย ก็เริ่มต้นใหม่ นับ1 ถึง 7แล้วก็1 ถึง 8แล้วก็1 ถึง 9 1 ถึง 10ถ้าเราได้ถึง10แล้วหนึ่งรอบเราจะวางกันนับได้แล้ว ก็อยู่กับธรรมชาติคือการสัมผัส ของลมได้ เมื่อเช้านี้ก็ได้ แนะนำ ให้แบ่งลมหายใจเข้าออก เป็นแบบช่วงสั้นๆซึ่งง่ายต่อการกำหนด โดยแบ่งลมหายใจเข้า เป็น3ช่วง ช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลาย ลมหายใจออกก็เช่นเดียวกันช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลาย อีก2ช่วงก็ช่วงระหว่างหายใจเข้าหายใจออกระหว่างหายใจออกหายใจเข้าทั้งหมด8ช่วงสั้นๆคือ ถ้าเอา8ช่วงเนี่ยถ้าเผลอก็เผลอไปแค่1ช่วงก็ กู้ได้แล้วก็เริ่มต้นได้ กุศโลบายต่างๆจะเป็นการบริกรรมก็ดีการนับก็ดี ถ้าทำไปสักพักหนึ่งจะรู้สึกหนักรู้สึกเหนื่อยรู้สึกอึดอัด ก็วาง แล้วก็อยู่กับธรรมชาติคือลมหายใจ แบบตื่นรู้อยู่ในปัจจุบัน